สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับ ผมช่องพูนทรัพย์ลักกี้นะครับ วันนี้เราจะมาให้อาหารน้องกัน ก่อนที่จะไปวัดป่าอาเจียง
ค่ะมาพบกับเรานะคะ น้องน้องพูนทรัพย์ลักกี้ วันนี้ป้อนกล้วยให้ก่อน ให้น้องมีแรงเดินไปวัดป่า วันนี้พาน้องออกไปวัดนะคะ ไปพบเพื่อนๆเยอะๆ พร้อมไหมพ่อวันนี้ พาน้องออกเดินเล่นบ้าง ต้องขอบคุณ เอฟ ซี คุณจอยนะคะ จากกรุงเทพที่มาเยี่ยมน้องถึงบ้านเลย มีกล้วยมาฝากน้อง ก็เลยได้กล้วยมากินอีก ขอบคุณมากๆนะคะ ว่างๆก็แวะมาอีกได้นะคะ
สวัสดีค่ะ ลุง ค่ะ
เดี๋ยวเรา ไปดูบรรยากาศวัดป่ากันวันนี้ ว่าจะมีเชือกไหนไปมั่งนะคะ เพื่อนไปกันหมดเลย ทิ้งน้องพูนทรัพย์เดินคนเดียว เดินเร็วด้วยนะคะเนี่ย ไม่รู้เขาไปถึงไหนกันแล้ว เดี๋ยวไปเจอกันที่วัดต่อ มากันแล้วนะคะ ช้างที่ว่าจะไปวัดป่ากัน มาตัวแรกน้องวันใหม่ค่ะ
เนี่ย เห็นตัวอย่าง
ไม่เห็นรอพูนทรัพย์เลยวันนี้น้องวันใหม่ อันนี้น้องวันใหม่นะคะใช่นี่ น้องวันใหม่นะคะ ตัวที่สองนี่ชื่ออะไรคะ
ลายสองห้าผมสวัสดีครับควรครับเดี๋ยว
พี่ควาน สวัสดีครับครับ ฝากช่องน้องด้วยนะคะ ตัวที่สามตาช้างชื่ออะไรคะ
จะเก่งละ
ชื่ออะไรนี่ โอ้ทองคูณทองคูณ สีดาวทองคูณอันนี้อ่ะ อันนี้น้องสมสมหญิงจ้า น้องพูนทรัพย์อยู่ท้ายสุดเลยค่ะนั่น น้องพูนทรัพย์อยู่ท้ายนะคะ กำลังเดินมาแล้ว อุ้ยอ้ายอุ้ยอ้ายอยู่ บรรยากาศบ้านเรา ช้างทั้งหมดนี้ช้างตกงานทั้งนั้นนะคะ ยังไม่ได้มีตัวไหนได้เข้าโครงการ ต้องรอลุ้นกันต่อไปอีกเดือนหนึ่ง มาแล้วน้องพูนทรัพย์ เร็วๆจะทันเขาแล้วลูกเร็วๆ เจอเพื่อนแล้วดีใจแล้ว เดินไปกันแล้ว เดี๋ยวเราไปเจอกันที่วัด มากันแล้วนะคะ นำทีมด้วยน้องวันใหม่ เสียวเหมือนกันนี่เนาะ
อ่าสายพี่น้องครับ
เสาห้านะคะ สีดอทองคูณ วันนี้ช้างเยอะนะจ๊ะวันนี้ ไม่รู้อ่ะ ไม่ได้ดูเลย น้องพูนทรัพย์นะคะ แล้วก็ตามด้วยน้องสมหญิง คึกคักกันใหญ่เลยวันนี้ช้างเยอะนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศ ข้างในกัน ว่าจะมีช้างกี่เชือก ล้วนแล้วมีแต่ช้างที่ตกงานกันทั้งนั้นค่ะ บรรยากาศช้าง ข้างใน เดี๋ยวคุณแม่ไปเก็บภาพให้ค่ะ มาถึงกันแล้วนะคะ วัดป่าเจียง บรรยากาศก็จะเงียบๆ ไม่คึกคักเหมือนศูนย์คดเท่าไหร่ นี่มันจะเป็นแม่ แม่ทองใบหรือเปล่า ไม่ใช่ น้องสายฝน แม่กำไลนะคะ วัดป่าอาเจียง น้องสายฝน แล้วเนี่ยน้องทองใบ มาดูน้องสายฝนกัน มันจะเป็นกลุ่มช้างตกงานทั้งนั้นนะคะ น้องคุณทรัพย์จะอยู่ตรงนี้ รอรับแขก ก็จะรอกันอย่างนี้นะคะ ถ้ามี ผู้ใจดีมาทำบุญ ทำบุญเสร็จอยากขี่ช้างก็ลงมาขี่ตรงนี้นะคะ แบ่งๆกันไป ถ้าได้ รับแขกก็แบ่งกันคนละเที่ยวสองเที่ยว รอบหนึ่งของช้างรับแขกนี้ก็แล้วแต่นะคะ จะให้เท่าไหร่ก็ไม่ว่าค่ะ เพราะว่าเป็นช้างตกงานไม่สามารถที่แบบว่า เจาะจงได้ค่ะว่าเท่าไหร่ เยอะ เงียบๆหน่อยนะคะ บรรยากาศ ดูน้องพูนทรัพย์ มองน้องสายฝนนะคะ ดูอาการของนาง ไม่กล้าเข้าไปใกล้กลัวแม่เขาทำเอานะคะ ช้างเยอะมากวันนี้ บรรยากาศรอบๆ น่ารักน้องสายฝน น้องพูนทรัพย์จะมองใหญ่เลย
นะครับก็ขอสวัสดีนะครับ
ไม่มีที่ผูกบอกวันนี้
ผู้
ให้เอาไปผูกไว้ก่อน
มาเยี่ยมเยียนนะครับวัดป่าเจีย นะครับท่านนะครับ
บรรยากาศช้างตกงาน ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ
ชาววัดป่าเจียยินดีต้อนรับ แขกผู้มีเกียรตินะครับทุกท่านด้วยความยินดียิ่งนะครับ ที่ท่านได้เดินทางมาที่ หมู่บ้านช้างจังหวัดสุรินทร์ นะครับแล้วก็ ถือโอกาสแวะครับพักผ่อนหย่อนใจ เข้าห้องน้ำห้องท่านะครับที่
ถ่ายบริเวณรอบๆให้ผู้ติดตามดูนะคะ
บริเวณวัดป่าเจีย ลานบุญลานธรรม
น้องดีใจมากเลย ได้เจอเพื่อนเยอะ
ลานช้างของจังหวัดสุรินทร์
น้องเสาห้า
เชิญพี่น้องที่เดินทางมานะครับ ถ้าจะไปที่ศูนย์คชศึกษานะครับเพื่อชมการแสดงช้าง นะครับช่วงนี้ก็ ยัง
เดี๋ยวให้รู้จักกันก่อน
นะครับกำลังแสดงอยู่ครับ
จะได้คุ้นเคยกัน
ถ้าจะรอดูรอบบ่ายหรือรอบเที่ยงนะครับ พักผ่อนหย่อนใจแวะที่บริเวณวัดป่าเชียงก่อน นะครับพาลูกพาหลานมาทำบุญ
ฟังโฆษกวัดคุยนะคะ
นะครับแล้วก็
จะคึกคักเป็นพิเศษเพราะว่าเป็นวันหยุดนะคะ
เที่ยวชมนะครับ
ช้างจะเยอะ
บริเวณวัด ป่าเชียงไม่ว่าจะเป็นสุสานช้าง ขึ้นไปชั้นสอง ไป ไหว้พระ พระพุทธรูปของงาช้างนะครับ ทำบุญถวายสังฆทาน อุทิศ เพื่อความสุขความประโยชน์ แก่ตนเองนะครับและก็บิดามารดา ครับก็เรียนเชิญครับที่
สงสัยถามกันใหญ่เลยไปไหนมา
ชั้นสอง
ไม่ได้มาวัด
ตามกำลังจิตศรัทธานะครับ
เกือบอาทิตย์สองอาทิตย์ได้ ดูบริเวณรอบๆนะคะ
พี่น้องที่เข้ามานะครับก็สามารถที่จะขึ้นไป ชมศาลาเอราวัณนะครับ ได้ถึงชั้นสูงสุด นะครับขึ้นไป ดูวิว หรือพี่น้องจะไป
วันนี้ผู้ติดตามจบคลิปเท่านี้ก่อนนะคะ
เดินดู
เดี๋ยวยังไงตอนเย็น
รอบๆบริบทนะครับบริเวณวัด
คุณแม่เก็บบรรยากาศ ตอนกลับให้ให้ดูค่ะ
ไหว้ พระหลวงพ่อครูประกำ นะครับแล้วก็ชมสุสานช้าง